สวัสดีครับผมชื่อนอายอนุสรดอนเจดีครับรหัสนักศึกษา40 40 6 3สา0ส0 4หย์มูลเหรียญ6 3สามสครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องโฟพารครับโฟพารคืออะไรตปติดตามชมครับครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องโฟพารนะครับโฟพาคออรคืออะไรความหมายคืออะไรไปชมกันเลยครับ สำหรับความหมายของโฟร์พารนะครับก็คือเพลงที่เขียนด้วยเสียงสีเสียงหรือการนำาไตรแอดมาเติมมาเรียงประสานกันสี่แนวนะครับือว่าเครื่องดนตรีสีชิ้นหรือเครื่องดนตรีคีย์บอร์ดตัวเดียวซึ่งส่วนดนตรีสามารถให้โนอตที่แตกต่งกางกันสําหรับคอร์ดในแต่ละคอร์ดนะครับขั้นตอนการใส่โนอตนะครับหน้าตามันจะเป็นยังไง ไปชมกันครับนี่ครับอันนี้คือหน้าตาของหน้าตาของโฟ a ์พาร์ตนะครับจะมีกันด้วยกันสี่สี่บรรทัดนะครับซึ่งซองบรรทัดบนนะครับจะอยู่ในกุญแจซอนครับส่วนซองบรรทัดล่างก็จะอยู่ในกุญแจฟาครับส่วน เบสนะครับเบสจะอยู่ล่างสุดนะครับหรือเรียกว่าตัวรูทนะครับตามอธิบายนี้ก่อนเลยนะี่ก็คือเขียนในแนวโซปราโนอยู่เหนือแนวอันโตให้แนวอันโตอยู่เหนือแนวเทนเนอร์และให้แนวเทนเนอร์อยู่แนวเหนือเบสครับซึ่งล่างสุดหรือตัวรูทนะครับเรียกว่าเบสนะครับและขึ้นเหนือเบสไปก็คือเทนเนอร์ครับ ส่วนเหนือเทนเนอร์นะครับก็เรียกว่าอันโตครับส่วนอันขึ้นใบบนสุดเรียกว่าโซบาโนครับแล้วก็วิธีการเขียนตัวโ no น้ตนะครับตัวโซบาโนครับจะชี้ตั้งขึ้นนี้นะครับจะสลับกันกับอันโตนะครับแล้วก็เหมือนกันครับ เทนเนอร์ or, แล้วก็เบดนะครับต้องเขียนเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งถ้าเขียนแบบนี้แล้วก็แบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับถูกต้องต้องแบบนี้ครับการเขียนชื่อคอร์ดด้วย เลขโรมันตัวพิมพ์ใหญ่นะครับเมื่อเป็นคอร์ดเมเจอร์นะครับในคอร์ดเมเจอร์นะครับคือตรงนี้นะครับเลขโรมันตามคอร์ดคอร์ด G ข้างล่างคอร์ด b นะครับ B f เฟนะครับเลขโรมันตัวพิมพ์ใหญ่ที่เป็นคอร์ดเมเจอร์นะครับส่วน คอร์ดไมเนอร์ Minor นะครับไมเนอร์ Minor นะครับจะต้องเขียนชื่อคอร์ดด้วยเลขโรมันตัวพิมพ์เล็กครับนี่ครับในคอร์ด e ครับเขียนชื่อบันไดเสียงเมเจอร์ ด้วยอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะครับก็คือด้านนี้นะครับเมเจอร์ Major, ด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นี้เป็นบันไดเสียง A นะครับก็จะเป็น A พิมพ์ใหญ่แล้วก็เลขโรมันชื่อคอต,ตรงนี้ก็จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ต่อมานะครับเขียนชื่อบันไดเสียงไมเนอร์ด้วยอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะครับ คือด้านนี้นะครับเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับส่วนเลขคอร์ดเลขโรมันตรงนี้ก็พิมพ์เล็กเหมือนกันนะครับเราไปฟังเพลงตัวอย่างกันเลยนะครับที่ผมทำไว้นะครับ